เรามีใบไผ่เราก็เอาใบไผ่มาทำนะครับ ตัวนี้ จุลินทรีย์จาวปลวกเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดใครไม่มีก็ไม่จำเป็นต้องใส่นะครับ ต่อไปก็คือมันจะเป็นกระบวนการในการย่อยสลายของจุลินทรีย์กับอินทรีย์วัตถุเองนะครับ ถ้าเกิด มีความร่วนซุยแล้วนะครับปุ๋ยหมักเราเย็นแล้วเราก็ใช้ได้เลยนะครับ มันเป็นขั้นตอนการทำที่ ลดต้นทุนในการผลิต
สวัสดีครับผมท็อปจากช่องแนวทางเกษตรเกร็ดความรู้ครับ ในวันนี้นะครับจะพามาดูวิธีการทำปุ๋ยหมักใบไผ่ครับเป็นเทคนิคจากทางอาจารย์นิติดวงวันทองรายละเอียดต่างๆจะเป็นอย่างไรนั้นเชิญรับชมกันเลยครับอาจารย์ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมสวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาทำปุ๋ยหมักใบไผ่นะครับ
อาจารย์ครับปุ๋ยหมักใบไผ่คืออะไรครับและมีประโยชน์อย่างไรครับ
ปุ๋ยหมักใบไผ่เนี่ยก็คือเป็นลักษณะของปุ๋ยหมักนะครับที่เราหมักจากอินทรีย์วัตถุนะครับใบไม้ใบหญ้าตามสวนเรานะครับ ก็คือเรามีใบไผ่เราก็เอาใบไผ่มาทำนะครับ ตัวนี้ประโยชน์ของปุ๋ยหมักก็คือใช้บำรุงดินนะครับ แล้วก็ใช้ผสมดินปลูกนะครับเกี่ยวกับการทำเกษตรอินทรีย์นะครับ
อาจารย์ครับการทำปุ๋ยหมักใบไผ่เราต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้างครับ
การทำปุ๋ยหมักใบไผ่นะครับ ที่เราต้องมีก็คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการหมักนะครับ ก็คือเป็นวงบ่อซีเมนต์นะครับ ตัวนี้เราทำในวงบ่อซีเมนต์นะครับ แล้วก็จะมีใบไผ่นะครับ วัสดุหลักเลยก็คือใบไผ่นะครับ ใบไผ่เนี่ยเราจะเตรียมมาในสองส่วนนะครับ คือ2กระสอบ แล้วก็มีปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยคอกเป็นขี้วัวหรือขี้ควายก็ได้นะครับ ตัวนี้1ส่วนนะครับ แล้วก็จะมี EM เพื่อเป็นจุลินทรีย์เพื่อช่วยในการย่อยสลายนะครับ มีกากน้ำตาลนะครับ เป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับ วันนี้เราจะ ทำให้มันย่อยสลายได้เร็วขึ้น เราก็เลย มาใช้ตัว จุลินทรีย์จาวปลวกเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดใครไม่มีก็ไม่จำเป็นต้องใส่นะครับ แล้วก็มีน้ำกับบัวรดน้ำนะครับ ครับปกติการทำปุ๋ยหมักเนี่ย เราจะใช้สารเร่งซุปเปอร์พอดอนิงนะครับจากกรมพัฒนาที่ดินนะครับ แต่ตอนนี้สารเร่งซุปเปอร์พอดอนิงเราไม่มีนะครับเราก็ใช้จุลินทรีย์ตัวอื่นนะครับเราก็จะใช้ EM เป็นตัวหลักอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าหาง่ายนะครับ แล้วก็ขยายได้เองนะครับ แล้วก็ ส่วนตัวนี้นะครับที่บอกไปแล้วนะครับ จุลินทรีย์จาวปลวกเนี่ยถ้าใครมีก็ใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้จะช่วยเร่งให้เร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าจุลินทรีย์จาวปลวกเนี่ยจะมีหลายชนิดนะครับ
อาจารย์ครับจุลินทรีย์จาวปลวกถ้าไม่มีเราไม่ใส่ก็ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ
อาจารย์ครับสำหรับขั้นตอนในการทำเราจะต้องทำยังไงครับ
ขั้นตอนแรกในการทำนะครับ เราจะไปเตรียมน้ำก่อนนะครับ เราจะมี จุลินทรีย์ EM นะครับ EM เราเตรียมมา 500 ซีซีนะครับ แล้วก็จะเทผสมน้ำก่อนนะครับ
ใช้น้ำประมาณกี่ลิตรครับอาจารย์
น้ำตัวนี้ เราจะใช้ประมาณ 15 ลิตรนะครับ เราก็จะเท EM ลงไปเลยนะครับ ตามด้วยกากน้ำตาลนะครับ
กากน้ำตาลในวันนี้ใช้ประมาณเท่าไหร่ครับอาจารย์
ประมาณ200 ซีซีนะครับกากน้ำตาลเนี่ยก็คือให้เป็นอาหารของจุลินทรีย์เฉยๆนะครับ แล้วก็ตัวต่อไป เป็น ตัวนี้เป็นจุลินทรีย์จาวปลวกนะครับก็คือจุลินทรีย์จาวปลวกเนี่ยจะช่วยเร่งให้เร็วขึ้นได้มากนะครับให้มีการย่อยสลายได้เร็วขึ้นนะครับตัวนี้เราก็จะเติม
ถ้าเรามีสารซูเปอร์พอดอก็คือใส่ขั้นตอนนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ถ้าเราเป็นสารซูเปอร์พอรหนึ่งนะครับสารเร่งซูเปอร์พอรหนึ่งเนี่ยเราจะเตรียมก่อนในขั้นตอนแรกเหมือนกันครับก็คือเราจะละลายน้ำไว้ก่อน นะครับตัวนี้ครับ เราใช้มือคนเลยก็ได้ครับตัวนี้ก็คือไม่มีอันตราย ครับหลังจากที่เราเตรียมน้ำเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะเอาใบไผ่ลงไปในวงบ่อซีเมนต์เลยนะครับเราจะใส่ลงไป1กระสอบก่อนนะครับตัวนี้ เราพยายามอัดให้แน่นนะครับ
สำหรับวงบ่อซีเมนต์ที่ใช้จำเป็นที่จะต้องมีรูระบายน้ำไหมครับอาจารย์
สำหรับ วงบ่อซีเมนต์นะครับที่เราใช้เนี่ยจำเป็นจะต้องมีรูระบายน้ำนะครับเพราะว่าการหมักต้องการแค่ความชื้นนะครับถ้าเกิดมีน้ำขังจะเกิดการเน่านะครับ เมื่อเราใส่ใบไผ่ลงไป1ส่วนแล้วนะครับ เราก็จะเอา ขี้วัวใส่นะครับทีนี้ขี้วัวนี่ ก็คือเราจะใส่ไปครึ่งกระสอบนะครับ ครับเมื่อเราใส่ใบไผ่1ถุงแล้วนะครับแล้วก็ใส่ขี้วัวตามไปอีกครึ่งถุงนะครับต่อไปเราก็คือขั้นตอนการรดน้ำนะครับ เพื่อให้เขามีความชื้นนะครับตัวนี้น้ำเราก็จะลดลงไปครึ่งบัวนะครับ
อาจารย์ครับสำหรับวงบ่อซีเมนต์วงนี้อาจารย์จะทำกี่ชั้นครับ
ตัวนี้เราจะทำเป็น2ชั้นนะครับ ก็คือชั้นที่1ก็คือเสร็จกระบวนการแค่นี้นะครับต่อไปเราก็จะใส่ใบไผ่อีกถุงหนึ่งนะครับที่เหลือนะครับ ครับขั้นตอนนี้ก็ทำเหมือนกับการใส่ใบไผ่ ในรอบแรกนะครับตัวนี้เป็นรอบที่2เป็นชั้นที่2นะครับ ต่อไปก็คือการรดน้ำนะครับน้ำที่เราเหลือครึ่งบัวนะครับ ครับเมื่อเรารดน้ำเสร็จแล้วนะครับในชั้นสุดท้ายเนี่ยเราก็จะใช้กระสอบปุ๋ยนะครับปิดด้านหน้านะครับปิดหน้าบ่อเรา เพื่อรักษาความชื้นนะครับ
อันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหมครับอาจารย์วิธีทำ
อันนี้คือวิธีทำก็คือเสร็จแล้วนะครับ
อาจารย์ครับเมื่อเสร็จขั้นตอนการทำแล้วขั้นตอนต่อไปทำยังไงต่อครับ
ขั้นตอนต่อไปนะครับเมื่อเราทำเสร็จเรียบร้อยเราปิดเรียบร้อยนะครับเพื่อรักษาความชื้นเนี่ยต่อไปก็คือมันจะเป็นกระบวนการในการย่อยสลายของจุลินทรีย์กับอินทรีย์วัตถุเองนะครับเราก็แค่มาดูเรื่องความชื้นนะครับถ้าเกิดความชื้นน้อยเราก็เติมเข้าไปนะครับแล้วก็ลดน้ำธรรมดานะครับ
ใช้ระยะเวลานานไหมครับอาจารย์กว่าที่จะเป็นปุ๋ย
การทำปุ๋ยหมักนะครับก็คืออย่างน้อยเราต้องใช้เวลา 45 วัน เพื่อที่จะให้กระบวนการย่อยสลายเนี่ยเขาเสร็จสิ้นซะก่อนนะครับเพราะว่าในการย่อยสลายเนี่ยเขาจะมีความร้อนเกิดขึ้นนะครับเรายังไม่สามารถที่จะเอาไปใช้ประโยชน์กับต้นพืชได้นะครับ
วิธีการเช็คเราจะเช็คยังไงครับว่าปุ๋ยสามารถใช้งานได้แล้ว
คือตอนที่เราจะดูว่าปุ๋ยมีสภาพที่ใช้งานได้หรือยังนะครับเราก็ดูจาก ลักษณะของ อุณหภูมินะครับแล้วก็การย่อยสลายถ้าเกิด มีความร่วนซุยแล้วนะครับปุ๋ยหมักเราเย็นแล้วเราก็ใช้ได้เลยนะครับ
อาจารย์มีตัวอย่างปุ๋ยหมักที่เป็นแล้วไหมครับ
มีนะครับปุ๋ยหมักใบไผ่ที่เป็นแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ครับนี่นะครับเป็น ปุ๋ยหมักใบไผ่ที่เราหมักไว้รอบก่อนนะครับก็คือเวลาก็ผ่านไปประมาณ6เดือนนะครับตอนนี้ก็พร้อมที่จะใช้งาน นะครับก็คือเขามีสภาพที่ไม่มีความร้อนนะครับตัวนี้ก็คือเป็นสภาพที่พร้อมใช้งานแล้วนะครับ ครับในบ่อนี้ก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลยนะครับ
อาจารย์ครับปุ๋ยหมักใบไผ่เราเอาไปใช้งานยังไงครับ
ปุ๋ยหมักใบไผ่เนี่ยครับการใช้งานเนี่ยก็คือตั้งแต่เรากล่าวมาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับก็คือปุ๋ยหมักเนี่ยก็เป็นคุณสมบัติของเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับเราใช้กับการปลูกพืชที่เป็นอินทรีย์นะครับใช้ผสมดินปลูกหรือใช้บำรุงดินนะครับเพื่อเพิ่มความร่วนซุยแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ดินนะครับ ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ดูรายการอยู่นะครับการทำปุ๋ยหมักเนี่ยไม่ว่าท่านจะมี ใบไม้ที่เป็นใบไม้อะไรก็ตามนะครับจะเป็นใบไผ่หรือเป็นใบไม้อย่างอื่นหรือเป็นเศษหญ้าแห้งฟางแห้งนะครับสามารถที่จะนำมาทำเป็นปุ๋ยหมักเพื่อที่จะบำรุง ต้นพืชของเรานะครับแล้วก็บำรุงดินช่วยรักษาความชื้นนะครับมันเป็นขั้นตอนการทำที่ ลดต้นทุนในการผลิตนะครับก็คือเราไม่ต้องไปพึ่งเคมีทดลองทำดูนะครับรับรองว่าได้ผลแน่นอนครับตัวนี้